ถามว่า ลักษณะที่จะได้นิพพานมีอะไรเป็นที่ตั้ง ลำดับนั้นมา บรมกษัตริย์พระราชปุจฉาถามซึ่งอรรถปัญหาสืบต่อไปว่า ลักษณะที่จะได้พระนิพพานไม่เกิดอีกนี้ อาศัยเหตุอย่างไร พระนาคเสนแก้ว่า ขอถวายพระพร บุคคลที่ไม่เกิดใหม่ไปพระนิพพานนั้นด้วยเหตุสามประการคือ กุศลอันหนึ่ง ได้แก่บารมีสร้างมานั้นแก่กล้าอย่างหนึ่ง มีมนสิการอุตสาหะยึดหน่วงถือมั่นซึ่งตัวกุศลอย่างหนึ่งและเอาปัญญาตัดตัวอกุศลให้ขาดในสันดานอย่างหนึ่ง นี่แหละพร้อมด้วยเหตุสามประการ จึงจะได้พระนิพพานมิได้เวียนว่ายในวัฏฏะสงสารเกิดเป็นร่างกายต่อไปในกาลครั้งนั้น ราชาอาหะสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินบรมกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนผู้เป็นเจ้ากล่าวกับโยมว่า บุคคลไม่เกิดอีกด้วยได้กระทำกุศลอื่นไว้ โยมยังไม่เข้าใจ กุศลอันอื่นนั้นอย่างไร จงวิสัชนาแก้ไขให้แจ้งก่อนพระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในทวีปชมพูพื้น กุศลอันอื่นคือศีลบารมีและสติปัฏฐานสมาธิและปัญญาบารมีเป็นต้นนี้ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า สีลังอันว่าศีลนี้ กิงลักขณังมีลักษณะอย่างไร นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สีลังอันว่าศีลนี้ ปฏิฐานะลักขณัง มีลักษณะเป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งปวง นี่แหละศีลนี้ประเสริฐใหญ่หลวงเป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งปวง คืออินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่ฌานสี่วิโมกขธรรมแปด สมาธิหนึ่งสมาบัติแปดประการ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร บุคคลจะไม่ถอยไม่เสื่อมจากกองกุศลธรรมทั้งปวงนี้ ก็อาศัยศีลเป็นที่ตั้งขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินปินประชากรจึงตรัสอาราธนาว่า อุปมาให้โยมเห็นแจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในราชสริงคาร เปรียบปานดุจพืชคามภูตคาม พืชคามคือพืชอันแรกงอกขึ้นนั้น และภูตคามได้แก่ต้นไม้ใบหญ้า อันเทวดาสิง ปฐวีนิสายะ อาศัยแผ่นดินแล้วงอกจำเริญแตกหน่อกอก้านกิ่งใบ ผลิดอกออกผลต้นลำ ยะถา มีอุปมาฉันใด ขอถวายพระพร โยคาวจโร พระโยคาวจร ก็อาศัยปาติโมกขสังวรวิสุทธิศีลนั้น ยังอินทรีย์ห้าคือสัตทินรีย์หนึ่ง วิริยินทรีย์หนึ่งสตินทรีย์หนึ่งสมาธินทรีย์หนึ่ง ปัญญินทรีย์หนึ่งให้จำเริญไปจำเริญไป มีอุปมาเหมือนต้นไม้ใบหญ้า พืชละดาวันอันงอกคร่ำไป อาศัยแก่แผ่นดินนั้นขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้า อุปมาให้พิญโยภาวะยิ่งขึ้นไปกว่านี้ พระนาคเสนองค์อรหาธิบดีก็มีเถรวาจาถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานประดุจบุคคลทั้งหลาย อันกระทำการกสิกรรมการไร่การนา การค้าล้อค้าเกวียน การสถลละมาก เป็นการบกดาดไปทั้งพื้นปฐพี ปฐวิงนิสายะก็อาศัยแก่แผ่นดินฉันใด ศีลนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรม เมื่อโยคาวจรสถิตในปาติโมกขสังวรศีลนั้น ก็ยังปัญจอินทรีย์ห้าประการนี้ มีอินทรีย์แห่งศรัทธาเป็นต้น คือให้มีศรัทธาเป็นใหญ่จำเริญได้ มีอุปมาดุจบุคคลทั้งหลายกระทำการอาศัยพื้นแผ่นดินฉะนั้น ขอถวายพระพรพระเจ้ามิลินปินสาคละนคร มีพระราชโองการอาราธนาว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้พิญโยภาวะยิ่งขึ้นไปกว่านี้ พระนาคเสนผู้ปรีชาจึงอุปมาต่อไปอีกเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารเจ้า ดุจหนึ่งว่าบุคคลมีวิชาการข้างเล่นเต้นโลดลอดบ่วงและวิชาบังเหลื่อมนั้น ย่อมขุดแผ่นดินหินกรวดหลักต่อให้ราบรื่น กระทำพื้นภูมิภาคให้เสมอเป็นอันดี อาศัยพื้นแผ่นดินเป็นที่ตั้ง จึงได้แสดงวิชาของอาตมา ยะถามีครุวนาฉันใด โยคาวจรเจ้าตั้งอยู่ในพระปาติโมกขสังวรศีล อาศัยศีลนั้น ก็ยังปัญจอินทรีย์ห้า คือสัตทินรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ให้จำเริญขึ้น เปรียบดุจพื้นแผ่นดินอันเป็นที่ตั้งเหมือนพวกหกเขมรเต้นโลดลอดบ่วงนั้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรมีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้ยิ่งกว่านี้อีกก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบดุจนายวัฒกีสร้างพระนครราชธานี โสเปตวาจึงถางที่ให้เตียน ขานุกันทกังนำเสี้ยนหนามหลักตอตัดโค่นให้ราบ สมังกัตตวา ปราบพื้นให้ราบดีแล้วจึงกระทำเป็นราชธานีนคร ยะถาฉันใด พระโยคาวจรก็รักษาศีลสังวรให้บริสุทธิ์ผ่องใสเป็นอันดี ยังอินทรีย์ห้าคือสัตทินทรีย์คือวิริยินทรีย์คือสตินทรีย์คือสมาธินทรีย์คือปัญญินทรีย์ให้จำเริญเป็นอันดี เหมือนวัฏกีอันสร้างนครนั้นขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินทรงได้ยินพระนาคเสนอุปมา มีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้ยิ่งกว่านั้น พระนาคเสนถวายพระพรแก่พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี เป็นอุปมาว่า ยังมีโยธาจตุรงค์ อันจะเข้าสู่พิชัยสงครามรบพุ่งฆ่าฟันซึ่งปัจจามิตรอันมา ก็ย่อมหาที่ชัยภูมิอันดี กระทำพื้นปัทภีให้ราบปราบให้ดี ที่จะตั้งค่ายขู่ ครั้นศัตรูมา โยธานั้นก็รบชนะมีชัยยะถา มีครุวนาฉันใด พระโยคาวจรก็อาศัยศีลสังวรเป็นที่ตั้ง ยังอินทรีย์ห้าคือสัตทินทรีย์สตินทรีย์วิริยินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ให้บังเกิดจำเริญในบวรสันดาน เปรียบปานดุจทหารโยธา อันอาศัยกระทำที่ชัยภูมิก่อนจึงมีชัยฉะนั้นอันหนึ่งเล่า ก็สมด้วยพระพุทธฎีกาสมเด็จพระบรมโลกนายกยิ่งบุคคลทศพลญาณ ตรัสประทานธรรมเทศนาไว้ดังนี้ว่าสีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุ โสอิมังวิชะตะเยชตันติอยังปฏิฐาธรณีวปานีนัง อิทันจมูลังกุศลาภิวุธิยา มูลมิทังสัพพชินานุสาสเนสสีลักขันโทวรปาติโมคิโยติ ในกระแสพระพุทธฎีกาตรัสว่า ฝูงชนคนใด มีใจศรัทธา สีเลปฏิฐายะ ตั้งอยู่ในศีลรักษาศีลไว้ ผู้นั้นแหละได้ชื่อว่าเป็นภิกษุ จำเริญไปในสมาธิจิตและสมาธิปัญญา ก็ยังสมาธิจิตและสมาธิปัญญาให้จำเริญ นิปโก ก็จะมีปัญญาแก่กล้า เหตุว่ามีเพียรให้กิเลสเร่าร้อน ก็จะถึงธรรมวิเศษ กำจัดเสียซึ่งกิเลสตัณหาภายนอกภายใน ให้ขาดไปจากสันดาน ศีลเป็นเหตุที่จะให้ถาวร เป็นผลเป็นรากเหง้าเป็นลำเป็นต้น ที่จะให้เกิดก่อกองกุศล ธรณีวะ ดุจปัทภีดลพื้นภูมิภาคแผ่นธรณีอันหนาแน่นได้ 240,000 โยชน์ อันเป็นที่ตั้งแห่งโขดเขาลำเนานาที อันเป็นที่พึ่งแก่หน้าครุฑมนุษย์นิกรอมรพูดปีศาจ สรรพสัตว์ทุกชาติย่อมอาศัยทั่วดินแดนธรณี มีครุวนาฉันใด ศีลที่รักษาไว้ก็เหมือนกัน ศีลนั้นคือศีลขันธ์ ได้แก่พระปาติโมกข์อันประเสริฐ อันบังเกิดตั้งมั่นไปในพระพุทธศาสนา ย่อมเป็นที่สั่งสอนสืบมา สัพพชินานัง แห่งสมเด็จพระชิเนนทรสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้น นี่แหละ คำอัตมาอันวิสัชนาก็สมด้วยพระพุทธฎีกาโปรดไว้ฉนี้ขอถวายพระพร เมื่อพระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขเป็นอุปมาอุปไมยฉนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินธรณีก็ชื่นชมภิรมย์ยินดีตรัสว่า ปัญหาซึ่งพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้ ก็สมควรนักหนาในการบัดนี้ ศีลปฏิฐานะลักษณะปัญหาเป็นคำรบเก้าจบเท่านี้